มีหลาย
ส่งงานเสร็จก็แวะมาหาหมู่กันได้เลย
อะ
หาผักพวกกันให้เก็บมาลุมให้พร้อมแล้ว <laughs> อยู่ชลบุรีได้เนี่ยแต่เหมือนอยู่บ้านเองเลย
พ่อเสียน็อตอยู่เมื่อจอดกินข้าวอยู่
เออ นี่เก็บมาลุมเลย มาลุมฟักไอ้อย่างใหญ่ วันนี้ครับผมสายชลคนโก้ ช่องนกเก่าของทำใจเด้อนี่เด้อนี่ เก็บมาลุม
เออเดี๋ยวมันอ่อนเออเดี๋ยวมันแก่
ลุมฟักไอ้อย่างใหญ่ ว่า
ไฟงามไปมือนี่
เออฟักไอ้อย่างใหญ่เลยด้วย
เอาไปเป็นแนว
เอาไว้เอาไว้แนวเนี่ยอย่างใหญ่จริงๆเนี่ย มาลุมแถวชลบุรีอย่างใหญ่ เอาไว้แนวเวลาไปส่งงานแถวอีสาน เสียต้อมมีกระตังได้นำไปดูรถสี่ประตูดาวกี่บาทเสีย
สองบาท
ดาวสองบาทจริงนะรถสี่ประตูที่นำไปดูนี่ อันนี้ผมไลฟ์สดยูทูบเลยเนี่ยเสียเนี่ย ไม่ได้พูดเล่นนะ อย่าคิดว่าพูดเล่นนะ มาลุมอย่างใหญ่ โอ้ยคบกันมาหลายปีแล้วทีนี้แหละคนนี้แหละที่หางานให้วิ่ง
ระวังหัว
<coughs>
ลง
มีหมดทุกอย่างตะไคร่ นี่มาลุมฟักอย่างใหญ่ บ้านเองก็ใหญ่เหมือนกันเนี่ย
มาเรียกมายาซัมนี่
บ้านเองก็ใหญ่อยู่แต่ใหญ่ไม่ถึงนี่ นี่แหละ หากินแบบบ้านๆ
อันนี้ก็เราก็สร้างเราทำสร้างบังคับแล้วไปเอาเราตัดอะไรกัน
เออ
นี่ก็มีแต่ที่เช่าด้วยนะนี่
ที่เช่าหมดเลย
เออ ใช่ไหมเสีย
แมนครับ กะว่าจะถูกลอตเตอรี่หน่อยเมื่อกี้ก็ไม่ได้
นั่นเลย
ว่าจะซื้อเลยเนี่ย
นั่นเลย ลอตเตอรี่ก็ซื้อแต่สี่สามไม่ซื้อสี่สองสองสี่
เออ
ซื้อรถใหม่แก
มันก็ออกเฉียดไปเฉียดมานี่ในในเฮาอยากซื้ออยู่นี่
เลย
เออ
เนี่ยมันลุ่มอย่างใหญ่ๆเลย
มันปากมันใหญ่มันก็บ่แก่เด้
บอมันมันนี่แต่พวกป้าเขียว
นั่นแหละ
เนี่ย
นั่นน่ะก็ว่านั่นน่ะก็ว่าดำ
เออ
นี่ลูกสาวแกเนี่ยสาวคนน้อยแก สวยแท้ใหญ่ขึ้นนี่อีนางเป็นสาวมานางใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นจะเป็นสาวหรือเป็นอะไรนาง ใหญ่ขึ้นเป็นสาวแน่นอนแหละ ลุงดูตำราให้เนี่ย <laughs>
ใหญ่ขึ้นจะเป็นผู้บ่าว
ใหญ่ขึ้นจะเป็นผู้บ่าวบ่ห่วยมันจังใดวะเนี่ย
มันกำลังแตกดอกช่วงนี้
นั่นแหละเสีย
มันโดนฝนได้เลยเนาะ
ครับ
เก็บมาลุมไม่ไหวไม่ต้องหลายดอกเสีย
เออเอารถ
ไป
อ่ะ
ทุกคนดีเหรอ
เอา
ไม่ใช่มีงาน
ฮัลโหลพี่ ซื้อหนาเนาะซื้อตัวหลังกับแถมไปซื้อสามตัวมึงสี่ขัง
เว้าเรื่องเลขเนี่ยเจ็บใจ
นั่นแหละ
เจ็บใจอีดี
นี่ยานางใช่นี่เสีย
ฮะ
ยานางไม่ใช่นี่
แม่นครับ
โอ้นี่ต้นยานาง เนี่ยวันนั้นสิไปเก็บยานาง
เก็บที่ไหน
โอ้ก็ ไอ้สำนักกระบอกบุญนะมันบึ้งเนาะโอ้ดูฟักอ่ะเรายังตึงเดือดดูอ่ะ
โอ้ใหญ่บ่ถึงใหม่
ใช่มันจะเสียระวังตกนะไม่ได้ก็ไม่ต้องเอาดอกเสียมันไม่คุ้มเนาะ
ๆนี่
อืม
รถตรงนั้นมีไหม
เออบ่ได้ไม่ต้องเอามันต้องไปฟื้นมัน
บ้านก็มี
ได้ไม่ซื้อซื้อไหม
แล้วของมาเครื่องคืนนะเด้ออยู่บ้านมีปลาร้าซับอยู่เนี่ย
เก็บเอาดิ
มะเขือหืน
เออเก็บเอาเลย
ภาษาโคราชเรียกมะเขือหืน
ที่เรียบเพียงมอเด็ดแต่นั่นเดี๋ยว เลยจะกิน
นี่ มะเขือหืน ชอบกินอยู่ปลาร้าซับก็มีคำนี่อะไรไปกิน
ถึงแล้วสิบหล่อเขาสามคัน
ไม่ได้เอาถุงมาไปเนาะ
ทำไม่ได้โทษ
นี่แหละ
เออทำไม่ได้โทษไปหากันอยู่ในเสียกันได้ด้วยเนาะ ก็โทรไปถามทะเบียนรถได้พ่อบอกให้ซื้อ
ใส่เป๋าไว้ฮะฮะ ครับ
หนังโซดาก็มีแล้วรถรถ
โอเคเอ้ยไม่ต้องเอาหลายเด้อเสียเด้อ
เด้ สบายสีน้ำเงินหนังสองสีเด้ออันต้องสองหนังก็ไปซื้อเอาดอกไปฝันเห็นฝันเห็นอันนี้แหละ
มันเครื่องหิน
<laughs> ของแกนี่แหละ เออดันแล้ว สี่โมงกว่าแล้วจ้าจ้าจ้าโอเค คิดคนไปอยู่หนาหมดคิดอยู่จะซื้อสองสี่แต่ก็ไม่ซื้อ
อืมสุพจน์นะ
อืม
พอพอแค่นี้ก็พอละ มันเครื่องหิน ภาษาโคราชเรียกมันเครื่องหิน ไม่จะมาลุมของกิน ถือไป พอละ
จำไปไหน
ต้อมเสียต้อมเข้าไปนู่นอันอันนี้นี่มาลุม ซ้ำนี่กับพ่อแกงเนี่ยซ้ำ มาส่งงานแล้วมาเอา มาลุมพอของกินอย่างไรหลายเขาปลูกดินเขาดีแถวชลบุรี น้องนางหน่อยนะ <coughs> ซอยอย่างแคบซอยเขามา นี่รถจอดอยู่นี่ มาบ้านเสียต่อมเขา
ต้นอะไรก็ต้นสามสิบเท่าไหร่
อืม
ต้นหยาต้นหยา
เอาว่างนี่ นี่ สี่ประตู เจ้าของว่าดาวสองบาทโอ้ จักส่งเดือนเท่าไหร่ งามเยอะรถ โอ้สวยดี รถทุกวันนี่รถมือสองทุกวันนี่วาย มอไม่ต้องแต่งนะออกมาจากร้านแล้ววะนี่นี่ถามเจ้าของเขาให้ นี่แกมาบอกดาวสองบาทจะจริงไม่จริงเนี่ยไม่รู้เลยเนี่ย ต้องถามเจ้าของ พอเทาออกให้ทั้ง พอเทาช่วงนี้กำลังฮอต นี่รถ จอดเดี๋ยวก็กลับแล้วมาลิงก็พาพวกกัน รถทุกวันนี้มันโอ้อย่างดี มันดาวให้พอ ถ้าเราไม่ยึดติดก็ยี่ห้อกับรุ่นไหนครับได้หมด สวยยังแกอยู่ รถ สำเนียงโอเคแล้วแค่นี้ แถมแม็กให้ผม นี่แหละ สีเจียมอยู่ ของเขาอยู่เนี่ย สี่ประตู ส่งเดือนใส่ห้าพันกว่าหกปี หกสิบหมวดเดี๋ยวหกปีหกสิบหมวดเดี๋ยวลืมละ โอ้ยสำรอน
ได้ ตั้งโกดิ เย้ยต้นไม่เสา เย้ยเย้ยตดเหรอ เย้ยตดเหรอ อ้าวอย่างนี้ก็เกิดดิครับ โกว่างขนาดนี้
เนี่ยดูวัยรุ่นเตะบอลเนี่ย เนี่ยวัยรุ่น โอ้ประตูอย่าง มือกาว โอ้ เนี่ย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 ดูอนาคตของชาติได้ทำไปเล่นไปเนี่ย งานประตูแหมประตูเสียฟอร์มนิดนึง <laughs> นี่เบอร์สิบตัวนี้อันตรายด้วยเนี่ย โอ้โห
แพ้แล้ว เดี๋ยวคอยดูนะ ไปปุ๊บแบบนี้เป็นรู้สึก
เฮ้ยเล่นด้วยเล่นด้วย
ไอ้เป็นโก ไอ้เป็นโกดิ มา เอาไปก่อน เอาเลยลูกเอ้ย หนูเป็นโกพี่ หนูเป็นโกกับพี่ฟิวด้วย เป็นโกกับพี่ฟิวด้วย ไม่ต้องไป ไป
<laughs> เซฟนะลูกนี้เซฟให้ได้นะ โอ้
เกือบเข้า
แม่ถึงก็กุมหัวเลยนะธรรมดาที่ไหนเนี่ย <laughs> เออนี่ดูเสือแดงนี่โธ่ธรรมดาที่ไหนใส่ไข่คักๆสามเหลี่ยมทองคำ
สามเหลี่ยม
โอ้จับมือเลยนาย โอ้ เอฟ ซี เอฟ ซี โอ้คุณชื่ออะไรเนี่ย ชื่ออะไร
ถามบอกเขาดิ แล้วเตะแรงนะเว้ยเดี๋ยวโดน
<coughs> หากินง่ายนะแม่ใหญ่เนาะ แถวนี้เนาะปลูกอะไรก็ขึ้นเนาะดินดีเนาะแม่ใหญ่เนาะ เอา โชว์ดังโชว์ดัง
นี่หลบ ใส่อัดแม่ง
<laughs> เอาเข้าไม่เข้า โอ้โหถ้าตรงตัวประตูนี่ประตูจับได้ถ้าออกข้างนี่หนึ่งประตูจับไม่ได้เลยเนี่ย
ไหนอะ
โอ้ได้อย่างไรเนาะเสีย
ฝักเล็กๆเอง ไม่แก่นะเนี่ย
โอ้เออ
เห็นอย่างเงี้ย
ไม่ซ้ำใหญ่ด้วยมาลุม
เนี่ยนี่มันก็ยังขาวเลย
นี่ไม่แก่
เออ
แก่กิน
ดูไปเลย
นั่นแหละมันอ่อนนะไม่ใช่มันแก่นะ
แกง
ใช่ใช่
แกงมดหมดอาทิตย์ เป็นอาทิตย์เลยเนี่ยกูจะมด
จะฟักใหญ่
ไหนในรถนะดูดูรถ นี่นี่
มันสวยว่าเอาเอาพันธุ์ไปภูเขาปลูกที่บ้านน่ะมันดินคือๆกันไง เออเนี่ยมันเยอะผมเนี่ยต้นหลังบ้านนี่เนี่ยต้นเนี่ยเอามาจีบเนี่ยเพื่อมาให้
เฮ้ เขาเขาแต่งให้พ่อเลยเนี่ยเสียเนี่ย
มาอย่างนี้นะครับ
โอ้ รถเดิมๆมาจากเขาเลยเนาะ
ครับ มันก็อาจจะเก็บสีมาเลยแหละ
เนาะผมว่างั้นแหละดูทรงขอดู
มันรถมันสิบกว่าปีแล้ว
เฮ้ยแต่ว่าฟังนี่เดิมๆเลยเสีย
มันชนข้างหน้ามา
ว่าอยู่นี่ฟังนี่เดิมๆเลย
เนี่ย
ด้วย
ข้างใน
นี่รถของเสียตอนมันเนี่ยมูกันเนี่ยคนหางานเนี่ย
นี่นะ
ข้างใน ดาวเท่าไหร่นะบอกเขาที่ดาวกี่บาทนี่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 
สองบาท ดาวสองบาท
ดาวสองบาทจริงส่งเดือนเท่าไหร่
ขี่ฟรีขี่ฟรีห้าเดือน
ขี่ฟรีห้าเดือน
ส่งหาพันสอง
ส่งหาพันสองอย่าถ้าเองไม่ยึดติดก็ยี่ห้อก็อยู่ได้นะเสียเนาะ
โอ้
แบบนี้
มันขี่ได้เหมือนกัน
โอ้ยลงเหนือขึ้นใต้แล้ว
โอ้ยสบายมางี้เลยแหละล่อเลยมางี้เลยแหละ
มาเออ นั่นแหละโอ้ รถทุกวันนี้ไม่ต้องแต่งนะเสียเนาะ
เราเห็นยังมากขี่เลย
โอ้ยทำไมตะกี้ซื้อเมื่อหลายบาทได้เนี่ยทำเป็นเหรียญไปเนี่ย
โอ้โห รุ่นนี้สองพันหมื่นนู่นแล้ว
นี่เด้อเจ้าของเขาเนี่ย
ผู้ใดล่ะ
เออไลฟ์สดยูทูบเดี๋ยวผมลองฝึก
เสียน็อตก่อนเดี๋ยวเสียน็อตครับ
ดาวสองบาท
เออส่งหาพันสอง
ส่งหาพันสองหกปีแต่ว่าช่วงนี้โปรโมชั่น
เออ ขี่ฟรีห้าเดือน
ขี่ฟรีห้าเดือนด้วยถ้าเราเอาได้เลยนะพ่อแม่พี่น้อง
โอ้
เอาได้จริงๆนะมันจริงกว่าถูกหวยเลยนะ
ตัวนี้ทะเบียนมันออกท่านออกสองสี่นี่มันมีอยู่นี่
เออแกซื้อลอตเตอรี่ไปด้วยนี่
สามสี่
เออนี่ด้วยทะเบียนเกี่ยวให้โชคครับเนี่ยเดือนวันนา น่าเสียเนาะ โอเคเลยครับพ่อแม่พี่น้องสวัสดีครับ